ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีค่ะสั่งย้ายตำรวจที่พยายามข่มขืนเพื่อนตนเองพร้อมใช้อาวุธปืนข่มขู่เข้าสปก.บ้านโป่งโดยสั่งการให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อรวบรวมข้อเท็จจริงที่จะนำไปสู่การดำเนินคดีและจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย จากกรณีที่มีหญิงสาวรายหนึ่งโพสต์เรื่องราวลงในเฟซบุ๊กว่าถูกเพื่อนชายพยายามข่มขืนและนำปืนมาข่มขู่ขอยืมเงินจนทำให้รู้สึกหวาดกลัวโดยเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในขณะนั้นหญิงสาวได้มีการบันทึกคลิปวิดีโอภาพเหตุการณ์ไว้เป็นหลักฐานแต่ถูกสั่งให้ลบและได้มีการแย่งโทรศัพท์เพื่อทำลายคลิปหลักฐานโดยหญิงสาวค่ะพยายามรวบรวมสติเอาตัวรอดโดยขอเก็บของในห้องให้เสร็จก่อนและจะลบคลิปให้ซึ่งในระหว่างนั้นค่ะชายคนดังกล่าวก็พยายามที่จะพูดจาข่มขู่ซึ่งตนอาศัยจังหวะเก็บของเสร็จก็รีบขับรถออกมาทันทีโดยยังไม่ได้ลบคลิปหลังจากนั้นชายคนดังกล่าวก็โทรมาบอกว่าตนลืมของให้กลับไปเอาที่ห้องได้ซึ่งหญิงสาวก็ปฏิเสธไปก่อนได้รับข้อความท้าทายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากนั้นค่ะในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมค่ะหญิงสาวก็ไปแจ้งความไว้ที่สภ.ที่เกิดเหตุในจังหวัดราชบุรีคือสภ.บ้านโป่งโดยคู่กรณีเป็นตำรวจยศสิบตำรวจโทและเป็นตำรวจในสภ.นั้นด้วยซึ่งร้อยเวรรับเรื่องและแจ้งว่าเข้าปอมาตรา สามเก้าสอง ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวซึ่งเข้าพรบไกลเกลี่ยจึงถามความประสงค์ว่าจะไกลเกลี่ยกับคู่กรณีหรือไม่ซึ่งตนแจ้งว่าไม่ขอไกลเกลี่ยเนื่องจากว่าการทำผิดของคู่กรณีเป็นความผิดที่มีอัตราโทษหนักกว่านี้ถ้าดูจากคลิปจะเห็นได้ว่าคู่กรณีมีพฤติการใช้อาวุธปืนข่มขู่เพื่อจะเอาเงินและมีการพยายามข่มขืนด้วยการใช้กำลังประทุษร้ายแต่จากที่คุยกับร้อยเวรไม่มีการพูดถึงกรณีที่ตนได้แจ้งข้อกล่าวหาดังกล่าวอยู่ด้วย ทางด้านหญิงสาวก็ยังเผยถึงข้อสงสัยที่หลายคนถามว่าตนไปอยู่บ้านชายคนดังกล่าวได้ยังไงหญิงสาวได้กล่าวในขณะนั้นขับรถไปและมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจึงให้ฝ่ายชายประสานเรื่องอะไหล่รถและทราบว่ามีบ้านที่กำลังประกาศขายจึงขอไปพักอาศัยชั่วคราวเนื่องจากมีปัญหากับที่บ้านซึ่งตนก็ยอมรับว่าไว้ใจฝ่ายชายเพราะเป็นเพื่อนกันและเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยท่านนี้หญิงสาวก็ได้นำคลิปวิดีโอและเสียงในช่วงที่เกิดเหตุมาโพสต์ด้วยซึ่งหลังจากที่โพสต์ข้อความดังกล่าวแล้วทำให้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นและแชร์ข้อความดังกล่าวออกไปจำนวนมาก ซึ่งล่าสุดค่ะในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจตรีวชิรพงษ์อมราพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีได้เรียกพนักงานสอบสวนของสภ.บ้านโป่งมาสอบถามกรณีเหตุที่เกิดขึ้นเบื้องต้นค่ะทราบว่ามีเหตุเกิดขึ้นจริงและผู้เสียหายได้เข้ามาแจ้งความตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาและทางตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีจึงสั่งการให้สิบตำรวจโทคนดังกล่าวมาปฏิบัติหน้าที่ที่สปก.บ้านโป่งแทนงานจราจรเดิมที่เคยปฏิบัติงานอยู่และให้มารายงานตัวทุกวันซึ่งเรื่องนี้เป็นความผิดส่วนตัวและนอกจากนี้ยังได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อรวบรวมข้อเท็จจริงที่จะนำไปสู่การดำเนินคดีและจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย โดยมอบหมายให้พันตำรวจเอกวิทิวัฒน์ศรีทองจ้อย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีรับผิดชอบงานสอบสวนเข้าไปควบคุมกำกับเร่งรัดการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานในทุกประเด็นให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรม และมอบหมายให้พันตำรวจเอกสายฟ้าจิราวัฒนสกุลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีรับผิดชอบงานจเรตำรวจเข้าไปควบคุมกำกับดูแลการตรวจสอบข้อเท็จจริงในการดำเนินการทางวินัยซึ่งในคดีนี้ได้เร่งรัดให้มีการดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสามวันส่วนเรื่องของอาวุธปืนนั้นก็จะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามที่ผู้เสียหายให้ข้อมูลว่ามีการใช้อาวุธปืนที่ไม่ได้บรรจุกระสุนยิงจำนวนหลายสิบนัดก็ต้องตรวจสอบว่ามีการยิงจริงหรือไม่หรือแค่ทุบสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายเสียงปืนทำให้ผู้เสียหายเกิดความหวาดกลัวและได้สั่งการให้ทางรองผู้กำกับสภ.บ้านโป่งได้เข้าไปดูแลและเยียวยาสภาพจิตใจของผู้เสียหายด้วย